แคปหน้าจอค่ะในส่วนตัวเลขของป้าออนำโชคเนาะมาเรื่องของคุณป้าดวงเฮงก็เดี๋ยวจังปิ่นกลับมาอีกที่หนึ่งเนาะเลขหลักกิโลที่เขาเขียนตัวใหญ่ๆ
ค่ะ
ป้าสองป้านี่ฝากช่องนะเด้อ
ค่ะ
เอาบอกเอฟ
เอฟ ซี
ซี ด้วยค่ะ
ค่ะ
ฝากช่องป้ากุลพารวยนำแน่จ้า
ฝาก ป้าออนำโชคด้วยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแคปหน้าจอแป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้
ไปใส่กับสิไปนำกันนั่นล่ะสองคนนี่บัดนี้
ต่อไปนี้เนาะ
จ้า
ต่อไปนี่ก็สิไปนำกันตัว
ต่อกล้องคู่กันแม่นบ่ค่ะ
ต่างต่างคนก็ต่างโสดเด้
โอ้มีแต่ผู้สาวจ้ะนี่
สาวเหลียหน่อยค่ะ
สาวเดือหน่อย
มีแต่ผู้สาวเด้อค่ะนี่อืมเอา
ค่ะ
ฝากฝากท่านผู้ชมเลยก็ได้ค่ะเอาลงเลยค่ะ
อ่า ฝากอ่า
ค่ะ ฝากท่านผู้ชมนะเด้อค่ะ เอฟ ซีของ
อันอันนี้อันนี้มันของ
ใจบุญพารวยใจบุญนำโชค
หลักกิโลเนาะค่ะเนาะอันนี้หลักกิโลที่หลานชาย
หลักกิโลของป้าดองเฮงเนาะ
รถส้นตายค่ะค่ะ
ค่ะ
อย่ามาเว้าสู่ เอฟซี
เอฟ ซีฟัง
เบิ่งค่ะเอามาให้
เอาแคปหน้าจอ
เอฟซี เบิ่งค่ะค่ะแคปหน้าจอไว้หาหลานมาซื้ออีหยังกะ
ค่ะ ให้เพิ่นเด็ก
คันเป็นสิแม่นเลขก็สิได้ถือคนล่ะคันบ่แม่นเลขจักสิแม่นซื้ออีหยังล่ะ
โมบาย ค่ะลองเบิ่งเนาะ
อ่า
หามันถือก็จะได้ทำบุญหาแม่น
อ่าทำหา
ค่ะ
บ่ค่ะ
ได้ถือก็สิได้ทำบุญทำนี่หาอ่า
เอาบัดนี้ฝาก
ฝากช่องป้ากุลพารวยแน่เด้อจ้าป้ากุลพารวยหรือป้าดวงเฮงค่ะ
ฝาก ฝาก ฝากช่องป้าออนำโชคด้วยค่ะ
อ่าติดตามให้แน่เด้อจ้า
เอาป้าออเว้าเลย
ฝากในเด้อ เอฟ ซี ทั้งหลาย เอฟ ซี ช่องของใจบุญ
ซื้อซ่องหยังค่ะ
ป้าออนำโชคค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ป้ากุลพารวย
จ้า
คู่แฝดแฝดคนละฝาฝากหน่อยนะคะ
<laughs> แฝดคนละฝา
ฝ่ายแน่เพิ่งเพิ่งเพิ่งเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ
ค่ะเพิ่งเฮ็ดได้ยังบ่ทันได้พอเดือนเนาะ
เฮ็ดมาจักปีแล้วคือป้ากุลมาค่ะ
อ๋อเพิ่นหัวกะเฮ็ดดิ
หมอก็
อ๋อ
เพิ่นหัวกะเฮ็ดแต่ว่าป้านี่เป็นหยังคือเพราะว่าเพิ่นไปเบิ่งช่องใหญ่หมด
เฮ็ด เพิ่น
ค่ะ
อ่า
ฝากดันแน่เด้อค่ะ
อ่าในส่วนตัวเลขก็คือป้าอ่อนนี่ก็มีสูตรคำนวณอยู่แล้วของป้าดองเฮงก็คันฝันก็คือเสียเว้าลงช่องเจ้าของนี่ก่อน
อ่าค่ะ
จ้า
ก็สามารถเข้าไปเบิ่งได้ก่อนเนาะเพราะว่า
อันโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายอันเมื่อเมื่อเช้าเมื่อหวยออกผู้ใดเข้ามาเชิงเบิ่งช่องป้ากุลพารวยก็สิเห็นก่อนหมู่เด้อค่ะเด้อ
ค่ะ เฮ็ดสอนซี่อีกเงินบ่ค่ะนี่
เคยว่าสิเพิ่นหาเพิ่น
งวดที่แล้วซี่ไปหกสองใช่ไหมได้ยินข่าว
หกหก
เอ
<laughs>
อ
หกหกเฮ็ดสอนซื้อซี่ไปอันหกสองตอน
ค่ะ
เมื่อหวยออกอะค่ะ
ค่ะ
เอาบัดนี้
อ่าฝากช่องนำแหน่ค่ะอ่า
บัดนี้ สุดท้ายนี่ก็ป้าอ๋อขออวยพรให้ เอฟ ซี แฟนช่องทุกช่องให้ร่ำร่ำรวยๆมีสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะ
อ่าป้ากุลกะ
เฮงเฮงเฮง
บ่มีอิหยังหลายเนาะค่ะเนาะค่ะขอให้ เอฟ ซี ทุกทุกช่องนะคะเฮงเฮงรวยรวยปังปังเมิดยกช่องไปเลยค่ะค่ะ
ค่ะ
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 สุขภาพแข็งแรง
เอาบัด
ค่ะ
สุขคนสวัสดีค่
ค่ะสวัสดี
ค่ะสวัสดี
ะ
ค่ะ
ค่ะ
มองได้บ่อันนี้ก็ตัด